สวัสดีครับ ผมนายสุวนิช สมเพาะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบากเรือ ตำบลบากเรือแบ่งการปกครองออกเป็น 11 หมู่บ้านนะครับ วิสัยทัศน์ของตำบลบากเรือ เสียสละ สามัคคี อดทน คำขวัญของตำบลบากเรือ บากเรือถิ่นคนดี มากมีวัฒนธรรม เลิศล้ำลำกุดกง ดำรงการพัฒนา นำพาเกษตรอินทรีย์ ประเพณีบุญข้าวก่ำ ในส่วนของตำบลเข้มแข็งซึ่งประกอบด้วยด้านความมั่นคงนะครับ เราได้สนับสนุนส่งเสริมครอบครัวเรือนในตำบลบากเรือนี่ ด้านเศรษฐกิจพอเพียงเกี่ยวกับการปลูกพืชผัก สวนครัว รั้วหน้าบ้าน สวนหลังบ้านนะครับ นอกจากนั้นยังส่งเสริมการเพาะเห็ดฟาง แล้วก็โครงการพันธุกรรมพืชที่บ้านดงยางนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่มีความสำคัญอีกด้านหนึ่ง ด้านการสนับสนุนงานประเพณีนะครับ ที่เราดำเนินการก็คือ งานประเพณีบุญบั้งไฟ เราได้นำขบวนฟ้อนไปช่วยในกับงานประเพณีนี้ นอกจากนั้นสร้างความสามัคคีก็คือการแข่งเรือประเพณี เรือหาปลานะครับ แล้วก็งานลอยกระทง นอกจากนั้นก็แข่งขันกีฬา ทั้งกีฬาเยาวชนภายในตำบล และก็กีฬาหน่วยงาน การสนับสนุนประชาชนในพื้นที่มีวิถีชีวิตประชาธิปไตย การมีส่วนร่วม รับฟังความคิดเห็นคือการจัดทำแผน ทั้งแผน 5 ปี ทั้งแผนในการปฏิบัติงานประจำปีนะครับ เพื่อมาทำข้อบัญญัติงบประมาณประจำปี ในส่วนของการรณรงค์ลดละเลิกอบายมุขนะครับ เรามีศูนย์ดำรงธรรมนะครับ รับฟังความคิดเห็นของพี่น้องนะครับ นอกจากนั้นเรายังร่วมกับสถานีตำรวจภูธรมหาชนะชัย จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการตำบลยั่งยืนนะครับ ในส่วนความมั่งคั่งนะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่อาชีพของประชาชนนะครับ กองสวัสดิการสังคมนะครับ ก็ได้จัดให้มีการอบรมนะครับ อาชีพให้กับประชาชนนะครับ ทุกหมู่บ้าน ไม่เป็นการทำไม้กวาดจากเศษผ้า ทำไม้กวาดจากทางมะพร้าว การประกอบอาหารนะครับ ส่งเสริมการทำ แหนมหมูและก็เนื้อแดดเดียวนะครับ ด้านความยั่งยืนนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนี่ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในตำบลบากเรือเราก็มีเข้าโครงการโคกหนองนานะครับ อยู่เกือบทุกหมู่บ้านนะครับ
ผมนายสถิต สมละออ กำนันตำบลบากเรือครับ ในส่วนของการสร้างเครือข่ายภาคีในการพัฒนานะครับ ของบากเรือของเรานะครับ เรามียกตัวอย่าง เรามีกลุ่มเกษตรกรทำนาบากเรือ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังถือว่าในจังหวัดยโสธร มีสมาชิกในตำบลของเราทุกหมู่บ้านที่เข้ารวมกลุ่ม การรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การปล่อยปลาในแหล่งน้ำธรรมชาติเพื่ออนุรักษ์นะครับ แล้วก็มีการห้ามไม่ให้พี่น้องประชาชนไปจับปลาในบริเวณที่เราอนุรักษ์ไว้ เพื่อเป็นประโยชน์ในการที่เราจะมีปลานะครับ ไว้เพาะพันธุ์ ครับ ในส่วนของตำบลบากเรือของเรานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตำบลหนึ่งที่มีความเข้มแข็งนะครับ ในส่วนของความเข้มแข็งของเรานะครับ ขอยกตัวอย่างนะครับ ถือว่าสั้นๆนะครับ หนึ่ง องค์กรทุกองค์กรในตำบลบากเรือของเรา เราได้รวมกันบูรณาการทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นปกครองท้องที่ท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียน รพ.สต. หรือจะเทียบก็เปรียบที่ว่าบ้านวัดโรงเรียน เราดูแล เรามีความสามัคคี มีงานอะไร เราก็ร่วมกันอยู่ตลอด และก็อีกส่วนหนึ่งในความเข้มแข็งของบากเรือของเรา เกี่ยวกับการดูแลสารทุกข์สุขดิบพี่น้องประชาชน ตำบลบากเรือเป็นตำบลที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ขอบคุณครับ